สวัสดีครับผมหนุ่มซะด้วยนะ เราอยู่กันในเกม Sausage Man ดูซิว่าวันนี้เราจะได้ที่หนึ่งกันไหม ตอนนี้ผมก็เจอปักกี้เนาะ นี่ ชึบ ขับยังไงเอ่ย โอ้ รู้สึกว่าขับยากกว่าพับจีนะ
Marking target location.
ไปเดี๋ยวเราไปฟาร์มปืนกันก่อน เอา แม่ขับยากว่ะ หรือเราจะไม่ชินกับเกม เอาอีกแล้ว <laughs> ชนสองทีซ้อนเลย โอ้หลบโยกหลบยังไงล่ะ โอ้ ดิบโชว์ไปทีหนึ่ง <laughs> แน่ รถพังกันอย่างนี้แหละ ฝีมือการขับเดี๋ยวเราหาปืนกันก่อนเนาะ
Marking target location.
ปืนนี้ปืนอะไรหน้าตาเหมือน M72 AK12 ไม่เคยเห็น โอเคเดี๋ยวเรา รู้สึกว่าเพื่อนเบอร์ 2กับเบอร์3จะไปฝั่งนู้นแล้วเนาะเดี๋ยวเราตามเพื่อนไปดีกว่า โอ้ใครยิงใครยิง เอ้ยเนี่ยนี่แน่นี่แน่โอ้โหไม่โดนสักนัด <laughs> ยิงลมคมกริบ เกือบไปเรา ขอบคุณที่เอาปืนมาให้ ชึบ ไปเดี๋ยวเราฟาร์มยาวๆแล้วเราไปหาเพื่อนกัน ว่าเพื่อนข้ามไปกันหมดแล้ว โอ้ใครยิงหลังใครยิงหลัง นี่แน่บางอาจดาวไปซะ ดาวไปซะ เอ้าทำไมเบอร์4กลับมาทางนี้ โอ้มีคูณ8อยากได้ปืน sniper จังเลย เอามาใส่คูณ8เนาะ ปึ๊บ เดี๋ยวลองแวะบ้านนี้ดูที่ว่าเผื่อมีคา โอ้มียาอะไรเนี่ยแล้วก็มีบังเกอร์ เฮ้ยเพื่อน ทำไมทำอย่างนี้ ทำไมนายทำอย่างนี้ ดูจากสไตล์แล้วน่าจะเป็นเด็ก ดังนั้นเราหนีดีกว่าเราไม่อยู่ใกล้ดีกว่า น่าจะเป็นเด็กเล่นนะครับอย่างนี้สไตล์แบบนี้ ไปเดี๋ยวเราไปรวมกับเพื่อนเบอร์2กับเบอร์3ดีกว่า รู้สึกว่าไม่ปลอดภัย
Marking target location.
โอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง บอทนี่ว่ะ โอ้ผมก็นึกว่าเบอร์4ยิง เดี๋ยว มีอีกตัวหนึ่งนะ นี่ลาซะเลย <laughs> ลาซะเลยไอเด็กเวร
Marking target location.
โอเคเดี๋ยวไป รวมกับเพื่อนดีกว่า เราจะพยายามไม่อยู่ใกล้เบอร์4รู้สึกอันตราย <laughs> โอ้โหเผลอแป๊บเดียวเบอร์4นำมาข้างหน้าเลย มาโคตรไวเลย ไป รีบไปรวมรีบไปรวมรู้สึกว่าเบอร์2น็อกเนาะ เบอร์2ตายแล้ว เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อน นี่ ข้างหน้ามีคน ข้างหน้าบวกก็อยู่ โหไม่โดนตั้งนัด เออ
Is eliminated. Please pick up my respawn coin. Thanks.
อ้าวล้มอีกแล้วเบอร์4ล้ม โอ้ข้างหน้ามีคนดัดฟ้าดัดฟ้า ดัดฟ้ามีคน เปี้ยงเปี้ยง เรียบร้อย โอเค ซ้ำไปเลย เดี๋ยวอย่างนี้เราต้องเก็บเหรียญเนาะ เพื่อชุบชีวิตเพื่อน นี่แน่ได้เฉย น่าจะเป็นตัวแรก
Marking target location.
ไม่ใครบินมา
Please head towards pirate ship.
ยิง โอ้โห
Please head towards pirate ship.
ยิงยากอะ่ะมันเงยสูงไม่ได้
Head
เอ อ
pirate ship.
เฮ้ยลูกหมดลูกหมด นี่แน่ดีนะเปลี่ยนปืน ไว
Marking target location.
รู้แล้ว
Marking target location.
มาร์กอะไรเนี่ยน่าจะเป็นเด็กชัวร์อะไรเงี้ย โอเคเดี๋ยวไปชุบชีวิตก่อน
Marking target location.
ดูแล้ว
Please head towards pirate ship.
ว่าเด็กจะชอบเราหรืออย่างเงี้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวคืนชีพเพื่อนก่อนเนาะ ได้ปืนด้วย แต่ไม่มีลูกเล่นยังไงวะเนี่ย อ้าวเครื่องพังแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ตกใจนึกว่าศัตรู โอเคเดี๋ยวเราไปกันยาวๆเลย เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นเนาะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ
Please head toward.
ชื่อวิชานินจานารุโตะฟู ชึบ แล้วก็
Marking target location.
ยิง อ้าวไม่โดน <laughs> เปลี่ยนปืนกัน กด นี่แน่นี่แน่ยิงลมคมกริบ เรียบร้อยไปหนึ่ง เดี๋ยวรีโหลดแป๊บ แปดตัวเฮ้ยทำไมเพิ่งสังเกตหน้าตาเหมือนลุงแถวบ้าน <laughs> ผมไม่เกี่ยวนะ แซวเฉยๆนั่นไงเสียงเด็ก
ต้นไม้
ชัดเลย ไอ้หมอนี่มันเด็ก เล่นดีๆนะนาย โอเคเดี๋ยวเราไปรวมกับเพื่อนดีกว่า เฮ้ย เบอร์สี่ยิงเนี่ย เรานี่จริงๆเลย ทำให้หัวร้อนนะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ ผมมีปัญหากับเรื่องโดด ไอ้เรื่อง บินเนาะกดบินไม่ค่อยติด เป็นอะไร มือมันลั่นหรือยังไงเนี่ย อ๋อเบอร์สามบิน เบอร์สี่ยิงอะไร คนเหรอ เฮ้ยข้างล่างมีคน
มีตามมา
โอ้โหอยู่นิ่งๆทีแรกเดี๋ยวช่วยเบอร์สี่ก่อน นี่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 โดน แต่มันวาร์ปอะ เดี๋ยวอยู่เฉยๆสิปะครับ นี่แน่ ได้ตัวหนึ่ง มันวาร์ปอะ รู้สึกว่าจะหมดแล้วเนาะ ข้างล่างเพื่อนน่าจะเก็บแล้วแหละ โอเคเดี๋ยววงมาเนาะ เราต้องบินเข้าวงกันดีกว่า เอ๊บินได้แล้วไปบินยาวๆเข้าวงเลย วงไกลเนาะ ปึ๊บ ไม่มีทนายเลยอะอยากได้ทนายมาก เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยข้างหน้ารู้สึก เหมือนมีคนนะ นั่นไง เห็นหัวลอยๆโดนด้วย เป็นไงล่ะเก็บ เฮ้ยขวามีคน นี่แน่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 เอ้ยปืนเคาะสู้มันไม่ได้โอ้โหเรียบร้อย โอ้ยดีนะเบอร์2ช่วยไว้ โอ้ย help me help me help me please โอ้ยเกือบแตกแล้วเรา ดีนะเบอร์2ช่วย ดูท่าชุบน่ารักมาก ทำอะไรเบ่งขี้
Marking target location.
ชุบมีช่วยกันได้ด้วยเหรอ มีชุบคู่ได้ด้วยเหรอ ขอบคุณมากครับ ไปหลังจากเราฟื้นคืนชีพแล้วเดี๋ยวเราเข้าวง เราต้องข้ามน้ำไปเนาะ ข้ามเขาข้ามน้ำไป ต้องว่ายน้ำไปได้ยังไงดีเนี่ย หาเรือไปแล้วกัน ไปพวกตามลายหน้าหนอน ตอนนี้เหลือ5ตัวแล้ว ไปเดี๋ยวรับเบอร์4แล้วเราไปตามล่ากัน เอ้ยรับเบอร์3เร็ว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  โอเค ไปตามล่าไอ้หน้านอน เราจะเป็นราชาให้ได้เลย เราจะเป็นราชาไส้กรอกให้ได้เลย โอ้ยข้างหน้า มีคน
Marking target location.
เอามันเอามัน ไอเสือบุก โอ้บังเกอร์บังเกอร์ นี่แน่ดาวดาวเฮ้ยมันเทรดมันเทรดนี่แน่เจ็บไปสิเจ็บไปสิ โอ้ยตรงนั้นมันมั่วไป เฮ้ยลงยังไงอ่ะ เออโอ้ยเกือบเกือบ โอ้เดี๋ยวตั้ง
Eliminated.
บังเกอร์ก่อน
Thanks.
เพื่อนบูไปเพื่อน โอเคพร้อมบวก ทำเพื่อนข้าเหรอดาวไป เฮ้ย ชิบหายละเดี๋ยวเราคนเดียว ใจเย็นเพื่อน นี่แน่ชาร์จเลย เดี๋ยวเบอร์2มานี่เราต้องแบก นายมานี่ เบอร์4ปล่อยมัน <laughs> สองมาตรฐานจริงๆเลย เราต้องเอาคนเล่นเป็นก่อน
Pick up my respawn coin. Thanks.
โอเค ชุบเบอร์2ให้แล้ว เอ้ยโอ้ยข้างหลังยิง ใช่หรือเปล่า เอาเบอร์2ให้ดาบศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีนะ อ๋อตรงนี้ตรงนี้ เบอร์2ใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ฟันละ
Is down.
ตรงไหนวะหาไม่เห็นนะ อ้าวทำไมน็อกอะ โอ้ยต้องช่วยต้องช่วย โอ้โหเรียบร้อยเลย หาตำแหน่งไม่เจอ มั่วจัง เวรกรรมเนี่ย โอเคไม่เป็นไร โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะเป็นกำลังใจผมด้วยนะ ไงก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light.